หลังมวลน้ำจากจังหวัดชัยภูมิไหลมาตามแม่น้ำชีเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นทำให้มวลน้ำจำนวนมากเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมอำเภอแวงน้อยแวงใหญ่โคกโพชัยชนบทมัจจาคีรีบ้านไผ่และอำเภอบ้านแฮดประชาชนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม กองพันทหารม้าที่ หก กรมทหารม้าที่ หก ในพระองค์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชนีนาถและกองพันทหารปืนใหญ่ที่ แปด กรมทหารปืนใหญ่ที่ สาม จัดชุดปฏิบัติการพร้อมรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่เรือท้องแบนและยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมมีการแจกจ่ายอาหารและขนส่งประชาชนเข้าออกพื้นที่ซึ่งระดับน้ำนะคะก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นและขยายวงกว้างออกไปอีกเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนได้ระดมกำลังเข้าอพยพชาวบ้านและสัตว์เลี้ยงออกมาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยและเร่งเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงเด็กเล็กและผู้สูงอายุไปยังจุดพักพิงชั่วคราวพร้อมกับมอบถุงยังชีพช่วยเหลือในเบื้องต้นด้วยค่ะ